เมื่อใบให้ไอ้แมวสุดหล่อสุดตึงของเราไปแบก ดูซิว่ามันจะแบกไปรอดไหม กติกาเกมนี้มีง่าย ๆ ค่ะ ก็คือใบอ่ะจะนั่งรออยู่ที่รถแบบนี้แบบนี้เลย จะไม่ทำอะไรทั้งนั้น ส่วนคุณแมวสุดหล่อของเราเนี่ยก็จะต้องแบกใบให้ชนะให้ได้ มาสักทีมึงอยู่ไหนกูรอเหงือกแห้ง เออ ให้มาทำภารกิจมัวแต่ฟาร์มของอยู่ได้ ว่าแต่ทุกคนคิดว่ามันจะแบกใบรอดปะ แต่ระดับเสี่ยแมวแล้วนะ ตึงขนาดเนี้ยต้องรอดแล้วปะ เรื่องเก็บหมด map อะไว้ใจแมว <laughs> ไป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 หาตัวยิง มึงก็ฟาร์มของอยู่ได้ ขับมาครึ่ง map ก็คือเอาแต่ฟาร์มของ มึงยิงคนบ้างแมว มึงจะออกช่องพี่ใบเลยนะเว้ย คนดูอย่างเยอะอะอย่าให้เสียหน้าดิอ่ะทุกคน ทุกคนดูมันทิ้งไป มันหายไปไหนแล้ว หายไปไหนอะว้าทุกคนมันขึ้นไปอยู่บนฟ้า ไอ้แมวนะไอ้แมว มึงทิ้งกูได้ไงเนี่ย ไอ้แมว กูให้มึงมาทำภารกิจแบกกู มึงทิ้งกูทำไม ถ้ากูตายขึ้นมาทำไง มึงรับผิดชอบไหมเออไอ้ห่านี่ เออช่างกล้าทิ้งขึ้นไปได้อ้าวอ้าวฟาร์มของอีกแล้วเออหัวจะปวด มึงยิงคนบ้าง คนเขารอดูมึงบูอยู่ เออ ตรงนี้มีตัว ตรงนี้มีตัว เข้าไปแมวไปบู เอ้ยอย่างนั้นแหละแมวบู แมวยิงมัน ยิงมันเลยยิฮะ มึงเข้าไปในบ้านแล้วมึงไม่ยิงเขา มึงเข้าไปทำไม ฮะ นี่มึงช่างกล้าเอากูมาเสี่ยงเหรอแมว เอาเอาเอา <laughs> มามารอบนี้แหละรอบทุกคน มันฟาร์มของอีกแล้ว <laughs> มันจะจบเกมอยู่แล้วมึงยังไม่เลิกฟาร์มของอีกไอ้แมวเอ้ย ได้เวลาเปิดตัวหนึ่งแมว ชอบใบตุย ฮะ มึงใครเนี่ย ไอ้แมว ไอ้แมวเพื่อนมึงมา แมวมึงอย่าให้กูตายนะ มึงอายเขาเลยนะ กูบอกเลย มึงต้องทำให้ได้นะแมว มึงต้องทำให้ <laughs> ลาก่อย